สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนนะคะพ้อกันอีกแล้วค่ะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มค่ะ แล้วก็อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบ องศาค่ะทุกคน ข่อยเลือกถ่ายคลิปยามแลงก็เพราะว่าอ่าแสงแดดมันจะอ่อนนะคะคันถ่ายตอนกลางวันอากาศก็ร้อน แล้วที่นี่แสงก็จ้าเฮ็ดให้รูปออกมาน่ะบ่ชัดเจนนะคะทุกคนคันถ่ายยามแลงรูปออกมาก็สิสวยนิดนึงนะคะ <laughs> เฮามาเว้าต่อจากคลิปเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ข่อยก็เว้าเรื่องอ่าที่ข่อยได้คุยกับพ่อใหญ่เรื่องเกี่ยวกับสินนอกสมรส แล้วเลาก็บอกข่อยนะคะว่าสิพาข่อยไปธนาคาร เพื่อที่สิเป็นผู้มีชื่อในบ้านหลังนี้อ่าหลังจากที่ถ้าบ่มีเลาแล้วนะคะข่อยก็จะเป็นคนที่อ่าจ่ายค่าบ้านต่อไปนะคะ แต่ที่นี่ข่อยก็เลยบอกเลานะคะว่าให้ข่อยคิดดูก่อน เพราะว่าข่อยน่าจะต้องปรึกษาหลายๆคนนะคะ แล้วก็มีอ่า เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะมาเสนอแนะ มาให้คำแนะนำข่อยนะคะอ่าบางท่านก็บอกว่าให้ข่อยน่ะไปธนาคาร บางท่านก็บอกว่าอย่าฟ้าวไปเซ็นหยังนะคะ อันนี้ข่อยก็รับพิจารณาทุกคนนะคะ ทุกคนน่ะมีอ่าเหตุผลมีความคิดที่แตกต่างกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นอ่าผลประโยชน์ต่อตัวของข่อยทุกๆเอ่อคอมเมนต์นะคะ ข่อยน่ะบ่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ข่อยน่ะบ่มีเพื่อนคนไทยที่สนิทสนมกันอีหลีพอสิปรึกษาหารือเรื่องแบบนี้ได้นะคะทุกคน แต่ข่อยน่ะก็พยายามที่จะศึกษานะคะ จากผู้นั้นผู้นี้ที่แนะนำที่เสนอแนะข่อยนะคะ แล้วข่อยก็ได้เข้าไปอ่านในเว็บไซต์หนึ่งนะคะที่ เอฟ ซี ส่งมาให้ข่อยนะคะ ข่อยก็พอสิเข้าใจบ้างนะคะทุกคน ในช่วงนี้ข่อยก็บ่อยากที่จะเว้าเรื่องแบบจั่งซี้กับพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมอ่ามากมายนะคะ เพราะว่าครอบครัวเพิ่นก็อยู่ในช่วงที่บ่สบายใจนะคะ คือข่อยได้เว้าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะว่าเมียเก่าเลาน่ะเป็นโรคมะเร็งนะคะ แล้วลูกเต้าเพิ่นน่ะก็อยู่ในอาการเศร้าสร้อยอยู่นะคะ เพิ่นก็พยายามทำใจแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าหมอก็บอกไว้แล้วว่าคงจะอยู่ได้บ่นานนะคะทุกคน ข่อยก็เลยบ่อยากที่จะอ่าเว้าเรื่องนี้กับเลาหลายนะคะ อีกอย่างหนึ่งข้อยก็บ่อยากไปคะยั้นคะยอพ่อใหญ่นะคะ เพราะข้อยน่ะได้เคยเว้าไว้แล้วนะคะว่าข้อยน่ะบ่ต้องการสมบัติอิหยังของเลานะคะ ตั้งแต่ที่ข้อยมีปัญหากับลูกสะใภ้เลาที่เขารังเกียจข้อย ข้อยก็เลยคิดว่าข้อยอยากหาทุกสิ่งทุกอย่างให้ข้อยหาด้วยน้ำพักน้ำแรงของข้อยจั่งซี้นะคะ ถ้าข้อยอ่าคะยั้นคะยอเลาเกินไป บางทีเลาอาจจะไปเว้าให้ลูกเต้าเลาฟัง อาจจะเป็นปมปัญหาต่อตัวข้อยอีกก็ได้นะคะ แต่ว่าข้อยก็ยังขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาอ่าให้คำแนะนำข้อย ทุกๆคนน่ะมีความปรารถนาดีกับข้อย ข้อยก็ซาบซึ้งหลายนะคะ แต่บางคนน่ะก็บ่เข้าใจข้อยนะคะว่าเป็นหยังข้อยจั่งเว้าเรื่องนี้ขึ้นมา แล้วก็แค่อยากเฮ็ดคลิปลงหรือเปล่าอิหยังซี้นะคะ มันก็อันนั้นก็คืออีกประเด็นหนึ่งนะคะ เพราะว่าข้อยทำ YouTube ข้อยก็อยากเฮ็ดอ่าคลิปน่ะออกมาให้อ่าแฟนคลับทุกๆคนได้รับรู้ถึงการใช้ชีวิตของข้อย แล้วก็รับรู้ถึงปัญหาชีวิตของข้อยในอ่าประเทศสวีเดนนะคะ แล้วเรื่องนี้น่ะข้อยก็ขอคำแนะนำเพื่อที่สิเอามาเป็นอ่าข้อมูลสำหรับข้อยนะคะ เพื่อในอนาคตข้อยน่ะต้องการที่จะต่อสู้ ต้องการที่สิอยากได้อ่าสิ่งที่ข้อยควรสิได้ สิทธิที่ข้อยควรสิได้จั่งซี้นะคะ เพราะอิหยังมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ อิหยังมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้จั่งซี้นะคะทุกคน อากาศดีค่ะ แล้วข้อยน่ะก็ชอบบ้านหลังนี้มากนะคะ เพราะว่ามันติดกับป่า มันก็เป็นที่บริเวณกว้างพร้อมนะคะทุกคน ในช่วงนี้ข้อยก็สิพักเรื่องอ่าสินนอกสมรสไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าครอบครัวของพ่อใหญ่เพิ่นก็อยู่ในช่วงที่กำลังทำใจนะคะทุกคน ข้อยก็เข้าใจดีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ที่ให้ข้อมูลข้อยที่ส่งอ่าลิงก์มาให้ข้อยได้เข้าไปศึกษาข้อมูลนะคะ ข้อยก็คิดว่าข้อยพอสิรู้แหน่จักหน่อยแล้วนะคะ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับความปรารถนาดีที่ทุกคนน่ะมีให้มาดามบ้านนอกนะคะ อากาศยามแลงดีดีค่ะ ค่ะมื้อนี้เราคุยกันแค่นี้นะคะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ ก่อนสิจบคลิป มาดามบ้านนอกขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย